สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะอีเวนต์ใหม่แล้วนะฮะ อีเวนต์นี้ผมก็ไม่รู้ว่าคือเป็นยังไงนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นแนวญี่ปุ่นนะ แนวญี่ปุ่น ซึ่งลองกัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ซอมบี้มาอีกแล้วอ่ะ เฮโร่ นี่นะ นี่ อู้ นี่ มันคือหลุมอะไรวะ นี่ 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 โอ้ย ติดไหม ติดผลไหม โอ้ นะฮะ มาอีกแล้วนะฮะ ซอมบี้ เย่ เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย น้ำแข็งมาว่ะ น้ำแข็งมา อุ้ย อันนี้ขายทุกคน อันนี้ขาย อุ้ย นี่ ซื้อแล้ว กูไม่มีเงิน กูไม่มีเงิน โอ้ กูไม่มีเงินไอ้สัส จะขายดีวะ กูไม่มีเงิน เข้าใจไหม อุ้ย พลาดโอกาส ไอ้เหี้ย พลาดโอกาส ไม่เป็นไร ครั้งนี้ผมจะคอยอ่านแบบข้อความข้างบนเลยนะ มันช่วยผม เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน นี่ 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 อู้ อู้ อุ้ย รวยเลย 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 เอาไอ้สัตว์ ทำไมซื้อไม่ติด โอ้โห โอ้ย โอ้ย ซื้อติดแล้ว นี่นะฮะ รวยเลย ซื้อไว้ก่อน ได้ลิลลี่มาอีกแล้ว อุ้ย ป๋าเก้าส่งรูปอีกแล้ว ไม่รู้ว่าส่งอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะ อุ้ย ป๋าเก้าช่วยเราว่ะ ป๋าเก้าช่วยเล่นอยู่นะฮะ อุ้ยเนาะ ไม่ไหว ไม่ไหว บอกเลยว่า ผมอ่านข้อความอย่างนี้นี่แหละ ดวงดีจัด นี่นะฮะ อุ้ย โอ้ย อะไรวะ อุ้ย แจกสายฟ้าอีกแล้วทุกคน อุ้ย อุ้ย พาสวนกูด้วย โอ้โห ไอ้สัตว์
Wow.
อะไรวะ ฮะ สถานะใหม่ สภาพอากาศใหม่ แมงกะพรุน คือยังไงวะ แมงกะพรุน อุ้ย ก็สวยอยู่นะ ออกแนวแบบทะเลทะเล อย่างนี้เหรอ มันจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เหรอ เออ เป็นไปได้นะ เอา ไอสัตว์เผลอเก็บแล้ว มันบอกว่าอะไรวะ ป๋าเก้าบอกว่าใช่ น่าจะคุยอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้มันจะอยู่นานไหมวะ อะไรอ่ะ มันจะบอกทำไมวะ อะไรอ่ะ งงมากตอนนี้ อะไรอ่ะ อีก 2 นาทีเหรอ งงว่ะ ก็ใช่ไงแบมบู บอกทำไม คนงามบอกว่าอี คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ขายว่ะ แต่ผมมีอยู่แล้วฮะ นู่นนู่นนู่นอ่ะ นี่เดี๋ยวพาให้ดู เนี่ยผม โอ้ยเนาะ เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะ ไอ น่าจะเห็นเนาะ อะไรวะ อู้ โอ้ย ต้องรีบหนี ต้องรีบหนี ไอสัตว์ ไปละ อ้าว อะไรวะ เอ้า โหยเนาะ เอ้า อุ้ย คืออะไรอ่ะ คือยังไงบอกผมทีครับ ปีนแม่งนะ โอ้ กระโดดไม่สูงเลย คือยังไงอ่ะ นี่ ลองขึ้นดูดิ ขึ้นไม่ได้อีก โอ้ ยังไงวะ อุ้ย แต่เหมือนผลไม้เรืองแสงแปลกๆนะ งงว่ะ คือยังไงอะบอกผมที แม่ง โอ้ยเนาะ นี่นะ โอเค นี่นะ ปล่องใหญ่อยู่นู่น อุ้ย งงบะ แต่สวนเรานี่แบบมันจ้ามากเลย คือยังไงมันจะสุ่มแบบปล่องภูเขาไฟขึ้น โอ้ย พูดว่าสั่น คนงามบอกว่าสา เฮ้ย ดวงดีจังวะ ดูดิ อยู่ใกล้กูเลย อุ้ย มันกู้ติดสถานะว่ะ นี่ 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 โอ้ย อะไรอะ เอาจางหายไอ้เสียอะ คือเหี้ยอะไรวะ เออ นี่ ฝนเลยอะ คืออะไรอะ เฮ้ย เหี้ยไม่เคยเห็น อุ้ย มันมาแล้วทุกคน คือให้เราทำเชี่ยอะไรก่อนไอ้เหี้ย เอาไอ้สัตว์ ต้นที่เขาบอกเขาไม่มีเนี่ย คือยังไงอ่ะ อ๋อ ฮะ จะอ๋อ แต่งง
ตอนแรกผมก็ไม่รู้แบบนี้นี่แหละ
ฮะ คือให้ทำยังไงวะ โอ้ยเนาะ แต่ละวัน นี่ไง จิ้งจก จิ้งจกหางนะฮะ จิ้งจกหาง เด้อ นี่ คือยังไงอะ เนาะ ลูกกลม โอ้ยเนาะ สภาพอากาศนี่ เห็นเขาบอกว่า Gear Shop จะมีอะไรใหม่ๆใช่ไหม แป๊บนึงนะ แต่ไอ้ตู้นี้ยังอยู่นะทุกคน ไม่ต้องระแวงนะ ไอ้ตู้นี้ยังอยู่ ดูสิ มีอะไรขาย นี่ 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 คนงามบอกว่าเน่า เน่าอะไรวะ อุ๊ย ไอ้เหี้ย 4 Robux เอง ผมว่าราคาเหรียญต้องต่ำลงแน่ ผมว่านะ Gear Shop ไม่มีอะไรใหม่ๆว่ะ มา Seed Shop อันนี้สำคัญมาก ดูสิ มันจะมีเชี่ยอะไรมาใหม่นะ เว้ย เปิดมาก็ไม่เจอเชี่ยอะไรเลยนะฮะ ต่อไปนะฮะ ขึ้นมา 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 เอ้า ยังไม่มีเนี่ย แล้วมันหาจากเชี่ยไหนวะ มันมาหาจากไหนอะทุกคน มันหาจากไหนอ่ะ มันหาจากไหนอ่ะ คือยังไงอ่ะ เอ้า ทุกคนช่วยแปลหน่อยดิ เซน
ย้ำอีกทีปัจจุบันผมรู้แล้ว
คือยังไงให้เก็บผลที่ติดสถานะ ZEN เหรอหรือ มีด้วยเหรอ มังกรยักษ์ติดเชี่ยอะไร อุ้ย912อะไรเหี้ยอะไรวะอ่านไม่ทัน โอ้ยนี่อย่างโกง มันแหลกมากเลย คือยังไงวะ ก็อุ้ย มีเหรียญตาสัญลักษณ์ใหม่เว้ย เหยินหยางใช่ไหมอีเหยินหยางอะทุกคน นี่ คือยังไงใส่ผลไม้เหรอ นี่ ยังไงวะ เพจ มีไหม อย่างนี้เหรอ หรือเปล่า พืช ซีดเหรอซีดเหรอ เอ้าไม่เกี่ยว โอ้ยเนาะงงแป๊บนึงดูสิช็อป นี่ไง plant seed นี่ตรงปกเลย อุ้ย นี่ไงต้นนี้ เราต้องอะไรก่อนอ่ะ นี่นะฮะ ซึ่ง นี่ มา เดี๋ยว ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ
ตอนนี้มีแต่ความงงนะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวอัดอีกที
ไม่อัดอีกทีแล้วนะเดี๋ยวมาจะอธิบายอีเวนต์นี้กันนะฮะซึ่งตามนี้เลยนะฮะอยากจะพูดอธิบายให้เลยฮะซึ่งเรานะฮะต้องรอให้ผลใดสักผลหนึ่งนะฮะติดสถานะแทนครูนะฮะซึ่งสถานีนะฮะ จะมาในทุกๆ1ชั่วโมงของอีเวนต์นะฮะนะ เน้นย้ำ ทุกๆ1ชั่วโมงเด้อพอได้ผลที่ติดสถานะแทนครูแล้วนะฮะให้เราให้กับหมีช็อปหรือ พระอาจารย์ได้นะฮะซึ่งถ้าเราให้พระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์จะตามกิโลที่เขาต้องการนะฮะเขาจะอัปเกรดต้นบอนไซตามเซตนะฮะ ซึ่งถ้าเราอัพครั้งที่1ก็จะเป็นเซตที่1นะฮะต้นบอนไซก็จะเหลือแค่ตอเฉยๆนะฮะแล้วเราก็จะได้ ตราหยวนหยางนะฮะ ซึ่งตราเหยินหยางเนี่ย ก็เอาไว้ซื้อในช็อปหมีนะฮะ ช็อปตัวนี้นะฮะ ขายได้หลายอย่างเลยนะฮะ ซึ่งในช็อปนี้ก็จะมีพวงกุญแจนะฮะ คือแบบอยู่ในตามลำดับนี่แหละ ซึ่งเซตนั้นนี่แหละ ถ้าเราได้เซตหนึ่งใช่ไหม ไอ้กุญแจที่หนึ่งนะฮะ มันก็จะปลดล็อกนี่เองนะฮะ ซึ่งถ้าเราให้กับหมีช็อปใช่ไหม หมีช็อปก็จะให้ตราเหยินหยางนะฮะ ตามจำนวนผลหรือกิโลนะฮะ เราได้ตราเหยินหยางแล้วก็ซื้อตามสบายเลยฮะในช็อปหมีนะฮะ ผมจะเรียกว่าช็อปหมีแล้วกันนะฮะ ซึ่งถ้าต้นบอนไซโตเต็มที่จะได้มาเล่นไหม คำตอบคือไม่รู้ น่าจะไม่มั้ง น่าจะเป็นแค่แบบต้นไม้ของพระอาจารย์นี่เองนะฮะ อัปเดตญี่ปุ่นนี้นะฮะ ก็มีเพียงแค่นี้นะฮะ ซึ่งสรุปคือเหมือนน้ำผึ้งเลยนะฮะ ซึ่งก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเป็นคุณ